สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บทที่ 3 กันอยู่ คือเรื่องการคูณการหาร วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาผลหารและการตรวจสอบค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปหาผลหาร เราจะมารู้จักขั้นตอนการหาผลหารกันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือ เราจะเขียนจำนวนที่จะเป็นตัวตั้งหาร หรือจำนวนที่จะถูกหารไว้ทางขวาโดยเขียนไว้ในเครื่องหมายหารยาว และเขียนจำนวนที่เป็นตัวหาร หรือจำนวนที่จะนำมาหารตัวตั้งไว้ทางซ้าย ด้านนอกเครื่องหมายหารยาวนะคะ ขั้นที่ 2 การหารจะหารจากซ้ายมือไปทางขวามือทีละ 1 ตัว ถ้าหารไม่ได้ให้เพิ่มตัวเลขทางด้านขวามือทีละ 1 ตัว แล้วหารต่อ โดยจะเขียนผลลัพธ์ไว้บนเครื่องหมายหารยาวนะคะ เหนือตัวตั้งหาร และจะเหลือพื้นที่ใต้สมการเพื่อจะได้นำจำนวนมาลบกันได้หารไปถึงตัวสุดท้ายและได้คำตอบค่ะ 3 ตัวตั้งจะมีค่าเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษ เมื่อเศษเป็น0เราจะเรียกว่าการหารลงตัว และเมื่อเศษมากกว่า0จะเรียกว่าการหารไม่ลงตัวค่ะ เศษที่เกิดจากการหารต้องมากหรือเท่ากับ0แต่ต้องน้อยกว่าตัวหารนะคะ ขั้นที่ 4 การตรวจคำตอบ เราจะนำตัวหารคูณผลหารบวกเศษจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่าหาผลลัพธ์โดยการหารยาวและตรวจสอบ เขาโจทย์ให้มาว่า 62,954 หาร 8 การหาคำตอบโดยการหารยาว เราจะเรียก 62,954 ว่าตัวตั้ง และเรียก 8 ว่าตัวหารค่ะ การหารเราจะใส่ตัวตั้งไว้ข้างในเครื่องหมายหารยาว คือจะนำ 62,954 ไว้ข้างในเครื่องหมายหารยาว และจะนำตัวหารไว้ข้างหน้าเครื่องหมายหารยาวก็คือ 8 นั่นเองค่ะ การหารเราจะหารจากด้านซ้ายมือไปทางขวามือทีละ 1 ตัว เรามาเริ่มหารกันเลยนะคะ อันดับแรก 6 หาร 8 ก็คือหมายความว่า 8 คูณอะไรล่ะถึงจะได้ 6 มีไหมคะ ผลลัพธ์ที่จะนำมาได้จะต้องมีค่าน้อยกว่า หรือเท่ากับผลลัพธ์ที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ เกินไม่ได้นะคะ เกินถือว่าผิดนะคะ 8 คูณอะไรได้ 6 ไม่มีใช่ไหมคะ เราจะเลื่อนไปทางขวามือเพิ่มอีก 1 ตัว จากมีแค่ 6 แค่ตัวเดียว เพิ่ม 2 เข้ามาก็จะกลายเป็น 62 62 หาร 8 หมายความว่า 8 คูณอะไรล่ะถึงจะได้ 62 มีไหมคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีให้เอาค่าที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ แต่ห้ามเกิน ก็คือ 8 7 8 คูณ 7 เท่ากับ 56 เมื่อได้ผลลัพธ์มาแล้ว ให้นำ 62 ลบ 56 62 ลบ 56 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 ลบกันเสร็จแล้วเราจะดึงตัวถัดไปลงมา ทีละ 1 ตัวนะคะ เราจะดึง 9 ลงมา 6 ดึง 9 ลงมาก็จะกลายเป็น 69 69 หาร 8 หมายความว่า 8 คูณอะไรล่ะถึงจะได้ 69 มีไหมคะ ถ้าไม่มีให้นักเรียนเอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดแต่ห้ามเกินนะคะ ก็คือ 8 คูณ 8 เท่ากับ 64 แล้วเราก็จะนำ 69 ลบ 64 เหลือ 5 นะคะ ลบกันเสร็จแล้วเราจะดึงตัวถัดไปลงมา ก็คือจะดึง 5 ลงมาเป็น 55 55 หาร 8 หมายความว่า 8 คูณอะไรล่ะถึงจะได้ 55 มีไหมคะ ถ้าไม่มีให้เอาตัวที่ใกล้เคียง จะได้ว่า 8 คูณ 6 เท่ากับ 48 55 ลบ 48 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 เหลือ 7 ดึง 4 ลงมาเป็น 74 74 หาร 8 หมายความว่า 8 คูณอะไรเนาะถึงจะได้ 74 มีไหมคะ ไม่มีก็ให้เอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ 8 คูณ 9 เท่ากับ 72 74 ลบ 72 จะเหลือเศษ 2 นะคะตัวหารหมดแล้ว เราจะหยุดการหารไว้เพียงเท่านี้นะคะ แสดงว่าข้อนี้เราคำตอบที่เราได้มาก็คือ 7,869 เศษ 2 นะคะ และเราจะเรียก 7,869 ว่าผลหารค่ะพอเราหาผลหารเสร็จแล้ว เราจะมาดูซิว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันถูกหรือเปล่า ฉันหารถูกหรือเปล่า โดยการตรวจสอบหรือการตรวจคำตอบนะคะ โดยการตรวจคำตอบคุณครูบอกไว้แล้วว่าจะตรวจคำตอบได้โดยให้นำตัวหารคูณผลหารบวกด้วยตัวเศษ ถ้าคำตอบที่เราหาได้ถูกต้อง จะต้องได้คำตอบเท่ากับตัวตั้งของเรานะคะ โดยตัวหารของเราก็คือ 8 เอาไปคูณกับผลหารคือ 7,869 บวกกับตัวเศษก็คือ 2 ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือ 62,954 เท่ากับตัวตั้งใช่ไหมล่ะคะ แดังนั้นแสดงว่า 62,954 หาร 8 ได้ 7,869 เศษ 2 ค่ะ ดังนั้นคำตอบของ 62,954 หาร 8 จึงมีค่าเท่ากับ 7,869 เศษ 2 ค่ะ เรารู้จักการหารยาวไปแล้ว ต่อไปเราจะมาดูวิธีการหารสั้นกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าหาผลลัพธ์โดยการหารสั้นและตรวจสอบ ทำเหมือนกับหารยาวทุกประการ แต่แค่เครื่องหมายมันต่างใช่ไหมคะ เครื่องหมายหารยาวมันจะตั้งขึ้น แต่หารสั้นมันจะกลับหัวลงใช่ไหมคะ แต่การใส่ ทั้งตัวตั้งและตัวหารจะใส่เหมือนเดิมคือ ใส่ตัวตั้งก็คือ 12,247 ที่เราเรียกว่าตัวตั้งนั้นไว้ข้างในเครื่องหมายหารสั้น และ 2 ที่เราเรียกว่าตัวหารไว้ข้างหน้าเครื่องหมายหารยาวนะคะ และการหารก็จะหารจากซ้ายมือไปหาขวามือเหมือนการหารยาวเลยค่ะ เรามาเริ่มหารกันเลยนะคะ1ก่อน1หาร2ก็คือ2คูณอะไรล่ะถึงจะได้1มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีเราจะเลื่อนไปทางขวามือเพิ่มอีก1ตัว จาก1เพิ่ม0เข้ามาก็จะกลายเป็น10 10หาร2ก็คือ2คูณอะไรล่ะถึงจะได้10มีไหมคะ ก็คือ2คูณ5เท่ากับ10 10ลบ10เหลือ0ถ้าเป็นหารยาวเราก็จะบอกว่าดึง2ลงมา2หาร2ก็คือ2คูณอะไรได้2ก็คือ2คูณ1เป็น2ใช่ไหมคะ2ลบ2เหลือ0ดึง4ลงมา4หาร2ก็คือ2คูณอะไรล่ะถึงจะได้4ก็คือ2คูณ2เป็น4ใช่ไหมล่ะคะ4ลบ4เหลือ0ต่อไปดึง7ลงมา7หาร2ก็คือ2คูณอะไรล่ะถึงจะได้7มีไหมคะ ถ้าไม่มีให้นักเรียนเอาตัวที่ใกล้เคียงแต่ห้ามเกินนะคะ ก็คือ2คูณอะไรคะ2คูณ3เท่ากับ6ใช่ไหมคะ2คูณ3เท่ากับ6แล้วเราจะนำ7ไปลบ6เหลือเศษ1ค่ะ เราจะเรียก 5,123 ว่าผลหาร และเรียก1ว่าเศษค่ะ พอเราหา ผลหารเสร็จแล้วเราจะมาตรวจคำตอบดูซิผลหารที่เราหามา ใช่ผลหารที่ถูกต้องหรือเปล่านะ โดยการตรวจสอบหรือการตรวจคำตอบ ในการตรวจสอบหรือตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลหารบวกตัวเศษ ถ้าเราหาคำตอบได้ถูกต้องคำตอบที่เราหาออกมาจะต้องมีค่าเท่ากับตัว ตั้งของเรานะคะ มาตรวจสอบดูซิ ตัวหารคือ 2 คูณกับผลหารคือ 5,123 บวกกับเศษคือ 1 เมื่อหาออกมาแล้วจะมีค่าเท่ากับ 1247 เท่ากับตัวตั้งของเราเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นแสดงว่า 1247 หาร 2 ได้ 5,123 เศษ 1 ค่ะ แสดงว่าคำตอบของ 1247 หาร 2 มีค่าเท่ากับ 5,123 เศษ 1 ค่ะแสดงว่าข้อนี้เราหาคำตอบได้ถูกต้องใช่ไหมคะ หรืออีกวิธีหนึ่งคุณครูคะหนูหารสั้นไม่ค่อยคล่องค่ะ หรือหารไม่ค่อยถนัดค่ะ นักเรียนอาจจะใช้วิธีการหารยาวเข้ามาช่วยก็ได้นะคะ แล้วเอาคำตอบมาลง ไม่ว่าจะเป็นหารสั้นหรือหารยาวคำตอบจะได้เท่ากันค่ะ คุณครูหวังว่าในการสอนในวันนี้จะทำให้นักเรียนสามารถมีความรู้ที่เพิ่มขึ้น และนำไปทำแบบทดสอบได้อย่างถูกต้องกันทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ